สวัสดีครับ วันนี้มื้อนี้ หรือวันนี้มากินอาหารเช้ากับคนโหดหน่อย เอานี่ใส่หน่อย จึ๊บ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 เขาเรียกอะไรไปเนี่ย ซอสครับซอส พริกไทยซะหน่อย <laughs> กินแล้วก็จะไปเก็บค่าคุ้มครอง ทำได้คนละมันโหดคนละมันนักเลง นะ อันนี้คือ อาหารเช้าซีรีไส้กรอก ข้าวจี้ข้าวจี้ <laughs> ก็คือข้าวจี้บ้านเฮาแหละครับนี่ก็คือ พริกคุณจี้จี้อยู่แล้วครับเนี่ย <coughs> เอ๊ะกินเลยเฮาน่ะ ของเรามีเป็นโรงงานเป็นเอเคอร์ ก็ใส่นี่ใส่นี่ดีกว่า นี่กับนี่ก็ได้นะ ตั้งบังเลยเอาให้ตั้งเองเนาะนะ เขาจี้กันเนี่ย เป่าเรื่องของอืม โคตรอร่อยกินพริกกัน อืม แหนม ไส้กรอก อืม มันอร่อยจริงๆอร่อยไม่มีปัญหา กินเสร็จแล้วก็จะไปเก็บค่าคุ้มครองผมนักเลง
อ้าวรีบกินรีบเสร็จพูดคุยอยู่นั่นแหละ
อะไรของมึงวะ
งานการไม่ได้ทำเลยกวาดบ้านถูบ้านด้วย
อะไรของมันวะ ระดับเจ้าพ่อของกู